บ้านภัสสรและเดอะแพลนท์กะทู้ป่าตอง ภัสสรกะทู้ป่าตอง บ้านรูปแบบใหม่สไตล์ Neo Heritage รสนิยมของการใช้ชีวิตที่ลงตัว เดอะแพลนท์กะทู้ป่าตอง บ้านสไตล์โมเดิร์นรีสอร์ท ให้คุณกำหนดชีวิตได้ด้วยตัวคุณเอง บ้านที่เหนือกว่าความคุ้มค่า เริ่มต้นที่ สาม ล้านกว่าๆ ที่ภัสสรและเดอะแพลนท์กะทู้ป่าตอง โดยพฤกษา